สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้เราพามาชมแปลงของบ้านตาเฮืองครับ ตำบลลำดวน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมเนาะ แปลงที่เราขุดเสร็จเรียบร้อยครับเนาะ แล้วก็เรื่องของพื้นที่การขุดครับเนี่ย โมเดลตรงนี้คือสัดส่วน 1 ต่อ 3 ครับ ในพื้นที่ 3 ไร่ครับ พอดีมีปัญหานิดนึงครับ เรื่องของรูปแบบเพี้ยนไปหน่อยๆ ครับเนาะ เจ้าของแปลงเลย พวกเราเลยต้องมาแก้งาน ทางนายช่างบอกว่าให้เราขยับคลองไส้ไก่ครับ ตรงนี้เส้นนี้เนาะ คลองไส้ไก่เข้าไปให้มันอีกประมาณสัก 10 กว่าเมตรครับ จากตรงนี้ไปครับ จากตรงนี้ไปก็ให้ไปอีกประมาณนี่ฮะ ประมาณตรงนี้ครับผม ประมาณตรงนี้ฮะ ประมาณ 10 เมตรครับ น่าจะได้ครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ผิดแบบมากมาย ประมาณตรงนี้ครับ คลองไส้ไก่อยู่ประมาณตรงนี้ ประมาณ 10 เมตรได้ครับผม เนี่ย เลยจะให้เจ้าคูโบต้า U55 ครับมาจัดการให้ซะหน่อยครับผม ย้ายจากบ้านขามโคกโพครับ โดยอาจารย์ไม้ครับ มาเคลียร์ตรงนี้ให้หน่อย น้ำใสมากเลยครับ แล้วก็เรื่องของการพังทลายของดินไม่มีเลย นิดหน่อยครับตรงนี้ นิดหน่อย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหลุมขนมครกครับผมเนาะ หลุมขนมครกครับ ตรงนี้คือคลองไส้ไก่ที่ออกจากบ่อที่ 1 ครับ ด้านในก็มาก็เป็นหลุมขนมครกหนึ่ง แล้วก็มีคลองขวางครับเนี่ย ตรงนี้จะมีคลองขวาง คลองไส้ไก่ของเราจะมีคลองที่ขวางจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาครับ นี่ฮะ นี่เป็นหลุมขนมครกครับ นี่ฮะ สวยงามครับ น้ำออกมาอย่างสวยเลยครับ กับหลุมขนมครกของเรา แล้วก็ตรงข้างในนี่ก็คือต้องทำสะพานเข้าไปแล้วครับผม เพราะว่าไม่มีทางเข้าเนาะ เป็นที่โคกครับผม แต่ไม่มีทางเข้า ถือว่าโอเคครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ ตรงนี้ก็น่าจะมาแก้งาน ก็วันนี้น่าจะจบครับผม เอาให้สมบูรณ์แบบครับ ช่างก็ลำบากใจเรื่องของการตรวจรับครับ เพราะเราก็เข้าใจท่านครับ นี่ฮะ แปลงที่เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็เป็นแปลงที่ออกมาได้สวยงามจริงๆ ครับผม กับโคกหนองนาโมเดล แปลงของบ้านตาเฮืองครับ สีของน้ำก็สวยงามครับเนาะแล้วก็น้ำออกมาอย่างสวยครับคลองไส้ไก่ดูครับดูคลองไส้ไก่ด้วยครับ สวยงามจริงๆเนาะ เราก็อยากให้เห็นภาพครับ คลองไส้ไก่เส้นนี้ฮะจะเชื่อมจากบ่อที่1ถึงบ่อที่2ครับ เป็นคลองที่ต้องเชื่อมกัน คลองเชื่อมจาก1ถึง2เลย แต่ก็จะมี เรียกว่าสันแข็งครับที่กั้นระหว่างเส้นคลองครับกั้นไว้ครับเนาะ มีสันแข็ง1ตัว2ตัว3ตัวครับ ที่กั้นระหว่างบ่อไว้ครับผม ตรงนี้ก็น่าจะได้ขุดแล้วก็ ขุดออกมานี่เนาะแล้วก็ดันดินโกยมาฝั่งนี้ฮะ แค่ดินฝั่งนี้เพิ่มเติมครับให้ดินฝั่งมาฝั่งนี้ครับผม ทำใจครับผมงานมันไม่จบก็ต้องมาแก้ครับ แต่ว่าสวยงามครับเจ้าของแปลงบอกว่าสวยงามแล้วก็เรื่องของ ท่านนายช่างก็บอกว่า เราทำได้สวยสดงดงามครับผมกับโคกหนองนาโมเดล สีสันของ รูปแบบของบ่อแล้วก็สีสันของน้ำที่ซึมออกมาจากที่เราขุดเสร็จก็ถือว่า โอเคสุดๆเลยครับนี่ฮะคือ แปลงที่เราทำสำเร็จลุล่วงไปแล้วครับแต่ว่าต้องกลับมาแก้งานอีกนิดนึงฮะ งานอีกหน่อยๆ แต่โดยภาพรวมแล้วถือว่าโอเคครับสวยงาม โดยภาพรวมแล้วถือว่าโอเคจะให้ดูคลองไส้ไก่ที่ ยาวจากตรงนี้ไปครับเนี่ย ยาวไปครับ สวยงามเหลือเกินครับผม จากบ่อที่1ถึงบ่อที่2ครับ เป็นโคกหนองนาโมเดลที่สมบูรณ์แบบครับ น้ำเต็มทั้งสองบ่อ สีสันของน้ำก็สวยเหลือเกินครับเนาะ พื้นที่ก็ตรงนี้ก็ต่ำกว่าด้านบนนิดนึงครับก็น่าจะ ขุดเอาเป็นคลองไส้ไก่มา จะทำให้ถึงประมาณสัก น่าจะประมาณนี้ น่าจะประมาณ ตรงนี้ครับ จะได้ไม่น่าเกลียดครับ จะได้ตรงกับตามแบบที่ท่านนายช่างออกแบบมาครับอันนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมบ่อที่ หนึ่งครับที่อยู่ด้านในครับเนาะเป็นด้านใน เราจะเดินบนคันนาทองคำครับผม คันนาทองคำสวยงามครับผม ดูน้ำครับเอาปลามาปล่อยได้กินเลยครับนี่ เอาปลามา ลงได้กินแน่นอนเนาะ ถือว่าฝีมือของพวกเรานี่ ในระดับที่ใช้ได้ครับดู การทำคลองไส้ไก่แล้วก็หลุมขนมครกครับ ออกมาได้อย่างสวยงามครับผม พลาดไปนิดครับเนาะวันนั้นถ้า ช่างมาดูก่อนที่เราจะย้ายรถไปก็ถือว่าโอเคครับเพราะว่าดึง ไปอีกได้อย่าง ถ้าใช้รถเจ้า SK 200 SM เนี่ยคือ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็จบครับ แต่เจ้าคูโบต้า U5 ก็จะใช้เวลา เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าคันเล็กเนาะ การทำงานก็ต่างกัน ประมาณ 3-4 เท่าแล้วครับ แต่การเคลื่อนย้ายการขนย้ายรถก็จะต่างกันครับเรื่องของ การทำงาน พอดีทาง คูโบต้าก็หมดงานพอดีครับทางนู้นก็คือจบแล้ว สำเร็จเรียบร้อยแล้วทางแปลงของท่านผู้ใหญ่พิทักษ์ครับบ้านขาพวกโผถือว่าเราทำงาน คูโบต้าหมดหน้าที่ตัวเองแล้วเนาะได้ทำไปแถว สวยงามมากๆครับน้ำเป็นน้ำที่ใสมากๆแล้วก็สวยมากๆครับ สวยจริงๆครับผม โคกหนองนาโมเดลที่สมบูรณ์แบบจริงๆครับ ท่านใดที่เข้ามาชมหรือพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาชม FC เราเข้ามาชมโคกหนองนาโมเดล หรือช่องของเราก็นี่อยากให้เห็นภาพจริงๆบรรยากาศจริงๆถ่ายแบบ ไม่ได้ตัดไม่ได้ต่อครับว่า บรรยากาศของพวกเรา ที่เราขุดไปแล้วสีสันของน้ำแล้วก็เรื่องของ เนี่ย สีสันและเรื่องของน้ำที่ซึมออกมาและรูปแบบบ่อที่ ทำออกมา เป็นยังไงครับเนี่ยเห็นภาพกัน ชัดๆเลยครับ เห็นกันหลายๆมุมครับ เราจะเดินรอบเลยครับเนาะ เราจะพาเพื่อนๆพาพี่ๆที่ เข้ามาชมพวกเรา ในชมคลิปนี้ก็จะได้เห็นรอบเห็นคลองไส้ไก่ได้เห็น รูปแบบบ่อที่สวยงาม ครับเนี่ย มาให้ดูด้านนี้ฮะนี่จะเป็นโคกเหมือนกันครับเนาะ แล้วให้ดูด้านนี้ครับ กับงานโคกหนองนาครับพวกเรา สวยงามมากครับผม สวยงามจริงๆ โอ้อิจฉาเจ้าของแปลงครับเนาะ เป็นแปลงที่สมบูรณ์แบบมากๆครับแล้วก็สวยงาม มาดูมุมนี้ฮะด้านนี้จากบ่อที่หนึ่งครับ จะให้มองเห็นภาพจากบ่อที่หนึ่งถึงบ่อที่สองครับคลองไส้ไก่ที่ ไม่ได้ ตรงเป๊ะครับมีหักซ้ายหักขวาเลี้ยวไปเลี้ยวมานิดๆหน่อยๆครับเนาะ เพราะเรียนแบบธรรมชาติได้ครับเนี่ย อันนี้เราอยู่ทาง เรียกว่าด้านในเนาะด้านในของแปลงครับ เราจะมาเดินคันนาทองคำฝั่งนี้ครับ สวยงามเหลือเกินครับผม ไม่รู้ว่าท่านใดมานะครับ นี่ฮะ คลองไส้ไก่ครับ โอ้โห น้ำครับ ใสจนเห็นด้านล่างนะครับ ใสจนแบบเห็นดินด้านล่างเลยครับผม น้ำที่ใสมากๆ ครับ ดู โอ้โห แล้วยิ่งลมพัดเย็นๆ อย่างเงี้ยเนาะ ถือว่าสุดยอดมากๆ ครับ กับโคกหนองนาโมเดลของพวกเราครับ กับการทำการของเสี่ยสุรัตน์ คนบุรีรัมย์ครับ ทีมงานพวกเราบรรเลง หรือว่าจัดการบริหารเรื่องโคกหนองนาได้สุดยอดครับเนี่ย คลองไส้ไก่ครับผม มาดูคลองไส้ไก่กัน โอ้ นี่ฮะ นะครับ ไปเอาวัว
ไปดูวัว
ครับผม เดินยากนิดนึงเนาะ เรามาเดินอยู่บนคันนาทองคำฝั่งด้านซ้ายครับ ถ้านับออกมาจากด้านในเนาะ โอ้ สวยงามจริงๆ ครับผมเนาะ สวยสดงดงามครับ ออกมาได้สมบูรณ์แบบที่สุดครับผมเนาะ เรื่องของบริบท เรื่องของรูปแบบแปลง เรื่องของน้ำที่ซึมออกมาครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กำลังใจพวกเรากับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ คนบุรีรัมย์ครับ กับหน้างานที่ทำว่าเสร็จแต่ต้องกลับมาแก้อีกเล็กน้อยครับเนาะ เพื่อจะให้สมบูรณ์แบบนี้ครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ